สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เฮียป๋องจะพามา ชมรถ ยี่สิบแปด ปีของเฮียป๋องคันแรกในชีวิตเลย ป้ายแดง ซื้อมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้พอซื้อรถใหม่แล้วจะเอาคันนี้ไปปล่อยก็ให้สามหมื่น ก็เลยเอามาตำช่วงล่างมาทำอะไรใหม่แต่งเอาไว้ใช้เองครับ สามหมื่นนี่มันถูกกว่าเวฟอีกนะ แต่รถคันนี้ใช้ได้ดีเครื่องดีคัสซีดีไม่เคยชนหนักไม่เคยอะไรรถเราใช้เองมาโดยตลอด ก็เลยมาตกแต่งหน่อยใส่ อ่าสเกิร์ตสปอยเลอร์เนี่ยครับ ช่างเขาก็สอน เนี่ยสปอยเลอร์ไอ้สเกิร์ตตัวนั้นมันไม่มีแล้วเขาก็มาดัดแปลง ช่างเขาก็เลยสอนเนี่ยได้วิชาทำเก้าอี้พลาสติกของเฮียป๋องมาอีก คือได้คุยกันเป็นคน นครสวรรค์ ตาขีนครสวรรค์ อ่า พี่เขาก็สอนดีสอนทำ เนี่ยพลาสติกก็คือเอาลำโพงมา เผาไฟให้ร้อนแล้วกดเข้าไปแต่ต้องระวังเพราะพวกนี้มันจะบางกับเก้าอี้นะครับ มาดัดแปลงเพื่อจะใส่ให้รถมันให้ได้ เพราะรถรุ่นนี้ไม่มีไม่มีของละ หาสปอยเลอร์อะไรที่มันเทียบเท่ารุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยไปซื้อมันก็มีเทียบเข้าได้เลย แต่เราต้องมาดัดแปลงอ่ะ พี่เขาก็ดัดแปลงให้ ใจเย็นครับ ช่างใจเย็นมากสองคนผมเมีย เขาก็ดัดแปลงให้ดูความสวยงามเทียบเราเอาไม่เอา อะไรต่างๆเนี่ย ใจเย็น ดัดแปลงไอ้นี่ทำแล้วไม่เข้ารูปอ่ะไม่เข้ารูปเปลี่ยนใหม่เอาอันใหม่ ทำจนเออจนเราพอใจ ทีแรกจะไปติดแค่สปอยเลอร์คือตัวบน นั่นอันเดียวท้ายก็เลยต้องติดสเกิร์ตด้วยเพื่อความสวยงามให้รถมันดูอ้วนขึ้น ในวิธีติดสปอยเลอร์เขาติดอ่าอ่าสเกิร์ตเนี่ยเขาติดด้านข้างก่อน แล้วค่อยมาติดด้านหลัง แล้วให้มัน match กันอันหลังก็ต้องไปรับกับอันหน้า
เราจะค่อยไปทำสี
อืม เนี่ยครับผม
แต่ง
ต้องติดอันข้างได้ก่อนเลย แล้วก็มาติดอันหลัง นะครับ แล้วแถมเขาทำข้างประตูให้ด้วย เขาต้องบอกโอ้ มันต้องใจเย็นทำไม่เป็น โอ้ ผมลงซื้อกาวมาติด สาม เอ็ม มาติดตั้งหลายครั้งติดไม่ได้ พี่เขาบอกว่าต้องทากาวน้ำก่อน กาวน้ำก็ต้องมียี่ห้ออีก โอ้ย เคล็ดลับพวกนี้เขาทำรถมือสองขายอยู่ นี่โควิดเขาเลยมาจับพวกนี้ขายส่งส่งส่งวันนี้ก็ทำ เนี่ยมาดูหนูดำสวยเลย ดูอ้วนดูมีมิติดู ดูดีขึ้นมาเลยจากรถธรรมดา ผมก็ไปเปลี่ยนล้อทำช่วงล่าง นี่สเกิร์ตนี่ก็ชิ้นละหกร้อย พร้อมติดตั้งนะครับ เสร็จสรรพเลย สี่ชิ้นข้างสองชิ้น หลังสองชิ้น สุดยอดมากเลยครับ ตอนนี้ก็เหลือไปทำสี ตอนนี้เข้าไปทำสีแล้ว เดี๋ยวค่อยดูเขียนคิ้วทาปากแล้ว เดี๋ยวแต่งหน้าทำผมอีก ตอนนี้ก็ จะดูความสวยงามของเขาตอนจบ เดี๋ยวผมจะเอา อี พี ต่อไปมาให้ดู นี่อยู่กับเรามา ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ เนี่ย สเกิร์ตเนี่ยหนึ่งอันหกร้อย อ่า สเกิร์ตข้างล่าง สปอยเลอร์ข้างบน ก็ชิ้นละหกร้อย หกร้อยอ่ะครับ พร้อมติดตั้ง ก็ถูกถูกก็ดัดแปลงมาแล้วทำให้เราสวยงามเลย ที่จริงแค่อย่างนี้ก็ผมก็ดูว่าสวยแล้วนะ ผมคิดว่าสวยแล้ว แต่ไม่รู้ท่านผู้ชมเป็นไง ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ป๋องทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ